Official ประกาศข้อมูลสำคัญ PES กลายเป็นเกมฟรี ไม่มีภาคต่อ เล่นข้ามได้ทุกแพลตฟอร์ม เอาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม Ball JanTaKong นะครับ แล้ว เมื่อวานเนี่ย ผมนะฮะได้เห็นข่าวนะครับผมจากเพจแวดวง e-sport นะครับ เมื่อวานก็คือวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ เวลาประมาณ 6 โมง 6 โมงกว่าๆนะฮะ ก็ได้เห็นทางแวดวง e-sport นะผมได้โพสต์นะฮะ ผมจะเล่าคร่าวๆแล้วกันถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเนี่ย ไปดูในเพจแวดวง e-sport ได้นะครับผม
สำหรับคนที่ไม่รู้จัก PES หรือว่า Winning นะฮะผมจะพูดให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ เกม PES หรือเกม Winning เนี่ยก็คือเป็นเกมฟุตบอลนะครับผมที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคย เรียกว่าครองเกมฟุตบอลเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วกัน ประมาณนั้นอาจจะไม่พูดเวอร์เกินไป แต่มันเป็นอันดับหนึ่งเคยเป็นอันดับหนึ่งจริงๆนะฮะ แล้วพอมาปีนี้นะครับผม PES เขาก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าเขาจะไม่ใช้ชื่อ PES หรือว่า Pro Evolution Soccer อีกต่อไปแล้วนะฮะแต่เขาจะใช้เป็น eFootball แทนนะครับผม ซึ่ง ถ้าคุณไปในเพจเก่าเนี่ย ที่เป็น Pro Evolution หรือว่า PES อยู่ หรือว่าจะเป็น IG หรือว่าจะเป็น YouTube เนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็น eFootball หมดแล้วนะครับผม แล้วก็เขาได้ลงคลิปนะครับผม เป็นตัว trailer นะฮะ เดี๋ยวเราจะมา reaction กันนะครับผมที่เราทำคลิปนี้มาเนี่ย เราจะไม่ได้มาสรุปให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ PES นะครับ แต่เราจะมา reaction กันนะครับผมว่า เป็น efootball ยุคใหม่มันจะมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูนะฮะ เราจะมาดูพร้อมกันเลยนะครับผม โอเคอ่ะไปลุยมาครับผม ไอ้เสียงดังหน่อย มีลูกชอด้วยนะฮะ Dispatch hours เฮ้ยมันต้องมีต่อ คลิปตั้ง 6 นาทีนะฮะ พรีเซนเตอร์ก็เป็นเมสซี่เนี่ยบอก เดี๋ยวกูไม่มั่นใจเดี๋ยวกูจะโดนแบนวะเนี่ย ทาง Official ก็ยังเป็นแมนยูกับยูเวนตุสนะฮะ เราจะได้ดูว่ามีบาเยิร์นอีกหนึ่งทีม แล้วก็บาร์เซโลนานี่ผมไม่แน่ใจ I like winning นะครับเมสซี่บอก ผมก็ชอบ winning นะครับผม แต่ด้วยระยะทางเปลี่ยนไปนะครับผู้คนก็หันมาสนใจฟีฟ่ากันมากขึ้นก็ มันก็ หายไปตามกาลเวลา อ๋อ อืม ฮู้ อิเนสตาครับผมอันเดสอิเนสตา อือหือ เป็นเทคนิค โอ้โหดูเทคนิคการเลี้ยงนะครับแหมอะไรประมาณนั้น ปีเก้นะฮะ อืม แหมพริ้ว อืมอืม Cross platform ใช่เหรอวะ eFootball Roadmap จบแล้วเหรอ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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 เหมือนเป็น cross platform ด้วย เดี๋ยวกูไปปิดเสียงซะแล้ว Cross Platform Match Console and PC เหมือนที่ผมไปอ่านมาแบบสั้นๆเนี่ยก็คือเขาน่าจะทำเหมือนฟีฟ่านะครับผมเปิดให้เล่นฟรีแล้วก็เล่นออนไลน์กันเหมือนฟีฟ่าออนไลน์4นะฮะให้พูดง่ายๆแต่อันนี้เนี่ยผมว่าดีตรงที่มันมีการแบบเล่นด้วยกันแบบทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น PlayStation หรือว่าบน PC หรือว่าจะเป็นบน Xbox เอ้ย อันนี้ผมว่าอันนี้ดีอันนี้ดีนะฮะรับรองว่าคนเล่นเยอะแน่นอนนะครับผม เฮ้ย ผมไม่รู้นะว่าเขาคิดยังไงกันแต่สำหรับผมที่แบบเล่น PES มาตั้งแต่ประมาณอายุ10ขวบจนตอนนี้20แล้วนะฮะผ่านมาก็10ปีเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย ลองมาเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรอย่างนี้มันน่าจะโอเคขึ้นนะฮะ แต่มันเสียดายตรงที่มันอาจจะไม่มีแบบโหมด Master League อะไร Become a Legend อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ หรืออาจจะมีแบบที่เขาให้ซื้อเอานะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือเปล่านะแต่อนาคตไม่แน่เขาอาจจะทำก็ได้นะครับผมสำหรับ eFootball ก็ โอเคแหละแต่ ซึ่งผมคิดว่าผู้คนเนี่ยคนที่จะมาเล่นเนี่ยเยอะแน่นอนนะครับเพราะว่า มันเป็นเกมฟรีด้วยนะครับผมแล้วก็ผมสำหรับตัวผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างจะคาดหวังนะฮะกับ eFootball อันนี้มากนะครับผม เราก็ไม่รู้ว่า konami จะทำได้ดี กว่าเดิมหรือเปล่านะครับ อาจจะ ดีกว่าเดิมอาจจะแย่ลงก็ได้ อันนี้เรายังไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกมออกมาเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันแน่นอนนะครับผม โอเคครับผมไม่ว่ายังไง PES จะอยู่ในใจเราตลอดไปนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe Channel ของผมไปด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้า PES ออกมาเนี่ย เปิดให้ดาวน์โหลด เปิดให้เล่นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเล่น ให้ท่านผู้ชมดูอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบ PES ก็ ทำใจกันนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม